ทำทำนะครับ เพื่อเก็บไว้กินนะครับทุกคนฮะ สวัสดีครับทุกคนครับผม พบกับคอนพาแอ่วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม ทุ่งนาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินเล่นครับทุกคนครับ วันนี้วันหยุดนะครับ นะฮะ ก็ไม่ได้ทำงานก็เดินเที่ยวนะครับ ผมเที่ยว ทุ่งนานะครับ ผมเดินเที่ยวทุ่งนาแล้วก็ ชมบรรยากาศดีๆ แล้วก็อาจจะเดิน เข้าไปในป่านิดหน่อยนะครับ เดินเล่นนะครับ เดินสำรวจนะครับ พื้นที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับ ผมนะฮะที่ห้างไม้ใต้นะครับ ผม นะฮะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็อยากจะเดินเที่ยวนะครับ ผมเดินชมธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายแล้วนะครับ ตอนเช้าวันนี้นะฮะฝนตกหนักมากนะครับ ผมผมตกเยอะมาก ฝนตกเยอะมากนะครับ ผมแต่ว่าตอนบ่ายวันนี้อากาศดีมากนะครับ อากาศดีมากก็เลยเออ ออกมาจาก บ้านก็เลยแบบอากาศดีมากก็เลยอยากจะเดินเที่ยวสักหน่อยนะฮะทุกคนนะฮะก็ เดินเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ มาสูด อากาศดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงทุ่งนานะครับผมแล้วก็จะเดินเลาะไปตามแม่น้ำนะครับ ผม เราไปดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจนะฮะก็เดินเล่นนะครับ ผมทุกคนนะฮะเดินเล่น ยามว่างนะครับ ผมนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับ ผมแล้วก็เดินเที่ยวตามแถวนี้นะฮะทุ่งนานะครับ ผม ในป่านะครับ มีความสุขดีครับผมนะฮะ อากาศบริสุทธิ์นะครับ ผมได้ออกกำลังกายในตัวด้วยนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมก็เดินเลาะไปตามทุ่งนานะฮะทุกคนนะฮะ มาสูดบรรยากาศดีๆนะครับ ผมนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ ผม แม่น้ำสายเล็กๆนะฮะ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นน้ำด้วยนะครับ ข้างบนนะครับ ผมก็ ชาวบ้านนะครับ ก็ได้ใช้แม่น้ำสายนี้นะครับ เป็นที่ดื่มกินนะครับ ทุกคนนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ต่อจากตรงนี้นะต่อจากข้างบนนู่นนะครับ เป็นน้ำที่สะอาดมากนะครับ ผม นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยครับทุกคนนะฮะ นี่ครับข้างบนก็เป็นทุ่งนาเหมือนเหมือนกันนะครับ ผมนะฮะ นี่ข้าวตอนนี้ก็ เขียวขจีเลยครับทุกคนนะฮะสวยงามมากนะครับ เดินมาถึงตรงนี้นะครับเราก็เจอกับลำธารนะฮะทุกคนเราต้องข้ามลำธารไปนะครับผม นะฮะ แถวนี้มีอะไรบ้างครับผม นี่นะฮะ น้ำเย็นๆครับทุกคน ท้องทุ่งนานะครับ แล้วก็ สวนก้อนหินครับทุกคนที่นี่ก้อนหินเยอะมากนะฮะ ก็เป็นวิถีชีวิตของ คนที่นี่นะครับทุกคนนะครับทำนานะครับเป็นนาขั้นบันไดนะครับผม นาก็ ไม่ไม่ใช่กว้างนะทุกคนเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ คือคนที่นี่นะฮะก็ใช้ชีวิตแบบ พอเพียงนะครับผมก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะฮะ ก็พออยู่พอกินนะครับนะฮะใช้หลัก เศรษฐกิจพอเพียงนะครับของในหลวงนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเดินเที่ยวแถวนี้นะครับผม นะฮะเดินดู ท้องทุ่งนานะครับผม ช่วงนี้แมลงปอเออแมลงปอจะเยอะมากเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับผมบินไปบินมานะครับแมลงปอนะฮะ นี่ ถ้า มีแมลงปอแล้วแสดงว่าข้าวนั้น จะ เริ่มจากใกล้ตั้งท้องแล้วนะครับผมทุกคนนะฮะ ข้าวตั้งท้องก็จะอยู่ปลายปลายสิงหานะครับทุกคนนะฮะจะเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับที่นี่นะครับผม นะฮะ เดินไปเราก็จะได้ยินเสียงนะครับเสียง ของธรรมชาตินะครับเสียงน้ำไหลนะฮะทุกคน นะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงลมที่พัดนะฮะแล้วก็ พัด อ่าผ่าน ใบข้าวนะครับเราจะได้ยินเสียงนะครับทุกคนฮะ นี่ก็จะเป็นธรรมชาติบำบัดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นนาขั้นบันไดทุกคนนะฮะ นี่ก็ ก็นับถือ เจ้าของนะครับผม นะครับที่ ทำนาตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเหมือนบันไดเลยครับผมนี่นะฮะ ไม่ได้กว้างด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้รถไถคันเล็กนะครับตอนที่ไถนาแล้วก็พรวนดินนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับ เอาแมลงปอครับทุกคน นะฮะ รอบๆก็ เป็นป่าไม้ครับทุกคนนะฮะ ผืนป่านะครับมี ต้นไผ่นะครับ ที่เห็นเยอะๆตรงนี้นะครับใบกว้างๆนะครับทุกคน อ่า คล้ายๆกับต้นตองตึงนะครับแต่ไม่ใช่นะฮะ ต้นนี้ก็ใช้ อ่าชาวบ้านใช้ห่อข้าวนะครับตรงนี้นะฮะนี่นะครับใบใบนี้นะฮะทุกคนนะฮะ นี่นะครับใบกว้างๆนะครับผม ใช้ห่อข้าวทำกับข้าวนะครับ หรือว่าเอามานึ่งก็ได้นะครับผมทุกคนนะฮะ มีเยอะเลยครับตรงนี้นะครับ นี่ก็ ชันพอสมควรแล้วครับทุกคนนี่นะฮะ โอ้โห คือคนสมัยก่อนนะครับทุกคน เขามาแบบ ทำนานะครับคือขุดนานะครับอันนี้คือใช้มือนะครับผมใช้ ใช้มือขุดนะครับแต่ก่อนนะครับเห็นไหมครับคือไม่กว้างเลยนะครับแค่นิดเดียวแต่ว่าคันน้ำสูงมากนะครับ นะฮะ คือถ้าคนสมัยใหม่อาจจะทำไม่ไหวนะครับนะครับเพราะว่ามัน ลำบากนะครับ คันนาก็สูงนะครับ ต้องถังถังหญ้าไดหญ้าเยอะนะครับผม แต่ว่าคนสมัยก่อนเขาก็ทำนะครับ ทำเพื่ออยู่นะครับ ให้พออยู่พอกินนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพราะว่าสมัยก่อนที่ผมคุยกับคนเฒ่าคนแก่นะครับ เขาก็ บอกไว้ว่าข้าวนะฮะ สมัยก่อนนั้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับผมนะฮะซึ่งต่างจากสมัยนี้นะครับ ข้าวสมัยก่อนคือถ้าคนที่มีข้าวนะครับก็อยู่ได้แล้วนะครับผม นะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีข้าวก็ลำบากนะครับบางคนก็ต้องไปหาข้าวกินต้องเดินนะครับ เป็น สองสาม ชั่วโมงนะครับหรือว่าบางทีก็ครึ่งวันเพื่อเพื่อที่จะไปหาข้าวกินนะครับทุกคนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ข้าวก็มีเยอะนะครับผมนะฮะ ราคาก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมนะฮะ ทำทำนะครับ เพื่อเก็บไว้กินนะครับทุกคนฮะ แล้วก็เก็บข้าวไว้กินนะครับผม นะฮะ เพื่อให้ลูกให้หลานด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับรอบๆใกล้ๆกับ อ่าทุ่งนาก็ปลูก อ่า กล้วยนะครับทุกคนนะฮะ เห็นต้นกล้วยไหมครับต้นกล้วยนะครับมะม่วงนะครับปลูกไว้กินนะครับผมนะฮะ เราจะ ไม่ต้องแบบไปซื้อของใครกินนะครับทุกคนนะฮะ ก็ประหยัดตังค์อีกแบบหนึ่งนะครับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของในหลวงรอเก้านะครับผม อันนี้ก็เป็นกระท่อมนะฮะ กระท่อมหลังน้อยนะครับทุกคน กระท่อมนี้ก็ เอาไว้พักผ่อนนะครับ หลังจากที่ทำงานตอนเที่ยงนะครับก็พักผ่อนนะครับ เอาไว้พักเหนื่อยเอาไว้กินข้าวนะครับผมนะฮะ กระท่อมแต่ละหลังก็มีความแตกต่างกันนะครับผมก็ก็ทำไว้เรียบง่ายนะครับ ก็ไม่ได้มานอนนะครับก็แค่สถานที่พักผ่อนนะครับก็ทำให้มิดชิดกันแดดกันฝนได้นะครับทุกคนนะฮะนะครับหลายๆที่ก็ทำกับข้าวข้างบนนะครับแต่ว่าบางที่ก็ทำกับข้าวไว้ข้างล่างนะครับคือทำที่ทำกับข้าวนะครับนี่นะฮะเตานะครับผมนะฮะ แล้วก็เก็บฟืนไว้นะครับผม นะฮะ ธรรมชาติที่นี่งดงามจริงๆครับทุกคนครับผม ฮะอย่างกับซาปานะครับผมซาปาเวียดนามเลยนะครับนี่นะฮะ บางทีเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ต้องเดินทางไกลถึงซาปาครับผมนะฮะ บ้านเราใกล้ๆก็มีนะครับผมนะฮะ นี่นะครับสวยงามจริงๆครับผม นี่นะฮะ ทุ่งนานาขั้นบันไดนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากเลยนะครับผมนะฮะก็ว่างๆก็เดินเที่ยวนะฮะ ก็มีความสุขนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะพาทุกคนนะครับผมก็เดินไปด้วยกันนะครับ ชมบรรยากาศนะครับผม นะฮะ ชมธรรมชาติด้วยกันนะครับ ก็วันนี้วันหยุดนะครับผมวันหยุดก็พักผ่อนนะครับ เดินเที่ยวด้วยกันนะครับ นี่ครับผม ธรรมชาตินะครับทุกคนนะฮะธรรมชาติสร้างสิ่งที่สวยงามนะครับ แต่ว่าเราต้องต้องต้องรักษาธรรมชาติด้วยนะครับผมเพราะว่าธรรมชาตินั้นสวยงามแต่ว่าก็ มีทั้งบุญแล้วก็โทษนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะ นำมาใช้ยังไงนะฮะเราจะรักษายังไงนะครับผม นะครับรอบๆทุ่งนาแห่งนี้นะฮะ นี่ครับก็ปลูก ฟักทองไว้นะครับทุกคนนะฮะนี่ เอาไว้กินนะครับผมนะฮะ ฟักทองนะครับเป็นฟักทองดอยครับทุกคนครับลูกใหญ่นะครับแล้วก็ คนที่นี่นะฮะจะจะแกงยอดนะครับผมนี่นะฮะยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับผมเอามาจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอามาแกงนะครับผม ถ้าเป็นปากกยอก็ มาแกงข้าวเบอะนะครับทุกคนนะฮะ คล้ายๆข้าวต้มนะครับผม ข้าวข้าวต้มทรงเครื่องนะครับทุกคนนะฮะ ฝั่งนี้นะครับทุกคนนะครับที่บอกไปนะคือธรรมชาตินั้น มีอะไรเยอะมากนะครับหลากหลายนะฮะ บางอย่างนั้นอันตรายนะครับบางอย่างก็สวยงามนะครับอย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้ครับทุกคน เป็นไงครับ เขียวขจีครับผมใบสวยงามมาก แต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าอย่าไปแตะมันนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะใบนี้นะครับผม มันคันมากครับทุกคนนะฮะ คือเราตัดมันได้นะฮะแต่ว่าอย่าให้ไปโดนตัวนะครับผมถ้าใบโดนตัวนะครับจะทำให้คันนะฮะ คันคันมากนะครับคันจนแดงแล้วจะเป็น เป็นผื่นเป็นก้อนนะครับทุกคนนะฮะ อันนี้ก็อันตรายนะครับต้อง ระวังนิดนึงครับต้นนี้นะครับผมนะฮะ ก็ ผมไม่รู้ชื่อ เป็นภาษาไทยนะครับว่าชื่ออะไรนะครับทุกคนนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ กลับมาอยู่บ้านนะฮะ ก็ศึกษาเรื่องธรรมชาติต่อไปนะครับผมบางอย่างผมยังไม่รู้จักชื่อนะฮะแต่ว่าผมจะเรียนค่อยๆเรียนรู้นะครับ ถ้าคลิปหน้า ผมเจออีกผมจะได้บอกทุกคนได้นะครับว่าต้นนี้ชื่ออะไรอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ ทุกคนครับเราเจอดอกไม้นะฮะดอกไม้สวยๆนะครับผม นะฮะข้างทุ่งนานะครับผมนี่นะฮะ แต่ก็เริ่มเริ่ม เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็ยังเป็น ฟักทองอยู่นะครับที่ปลูกไว้เยอะๆปลูกไว้เยอะแยะเลยนะครับผมทุกคนนะฮะ ปลูกไว้กินนะฮะ นี่ครับทุกคนนะฮะ ฝั่งนี้ นะครับ ก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับทุกคนนะฮะนี่ต้นนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยต้นนี้นะครับนี่ต้นเพกานะครับทุกคนนะฮะ เพกามีเยอะนะครับแถวนี้นะครับผม อ่าเป็น อ่าผักชนิดหนึ่งนะฮะผักหรือว่าผลไม้ผมไม่แน่ใจนะใบเพกานะครับผมหรือว่ามาลิ้นไม้นะครับภาษาเหนือนะครับนี่นะครับทุกคนนะต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนผมจับใส่ อะไรสักอย่างครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นหนอนนะครับ ตกลงไปแล้วครับนี่นะฮะ ใบเพกานะต้นเพกานะครับตรงตรงนี้นะครับ นะครับขมๆนะครับแต่มีมีประโยชน์นะครับผมชอบกินนะครับทุกคนนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ฮะ นี่ครับทุกคน ต้นนี้ที่มีหนามนี่นะครับ นี่นะฮะ ดอกสวยมากนะครับคล้ายๆต้นงิ้วนะครับทุกคนนะฮะคล้ายๆต้นงิ้วนะครับเป็นประเภท เดียวกับต้นงิ้วนะครับผม นะครับตรงนี้นะครับเราจะ สามารถกินได้นะครับผม ยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับเอาไปลวกนะครับผมจิ้มน้ำพริกอร่อยมากครับทุกคนนะฮะ นะครับคือเราอยู่ในป่าเราจะไม่อดตายนะครับถ้าเราเรียนรู้แล้วก็ ที่จะเราเรียนรู้แล้วก็สิ่งไหนกินได้ไม่ได้นะครับผมนะฮะ เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับทุกคนผมไปจับใบเพกาแล้วครับน่าจะโดนหนอนนะครับ แมงบ้งนะครับทุกคนเราหน้าฝนนะครับเราต้องระวังมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ทุกคนเห็นหนอนไหมครับ นี่นะฮะโอ้ย เห็นแล้วขนลุกนะทุกคนนะ หนอนเยอะนะฮะหน้าฝนนะครับผมต้องระวังดีๆนะครับผม นะฮะเมื่อกี้ผมจับก็น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะครับทุกคนนะฮะ น้ำเย็นๆนะครับ ฝั่งนี้ครับทุกคนนะครับ เห็นสิ่งที่กินได้แล้วก็เห็นสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ต้นนี้ครับนี่ที่มีหนามนี่นะครับ คือชื่อภาษากะเหรี่ยงคือละชานะฮะละชาคือ สิ่งที่โดนไปแล้วมันจะทำให้เราเจ็บแสบนะครับต้นนี้นะฮะทุกคนอย่าได้แตะมันครับมันจะมีหนามนะครับหนามเล็กๆนะฮะหนามแล้วก็จะมีแค่เป็นขนนะครับที่ใบมันนะครับเราอย่าไปแตะมันถ้าเราแตะมันจะคันมากนะฮะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับทุกคนนะฮะเข้าในป่านะครับผมนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมทุกคนนะฮะนี่นี่คือส้มโอป่านะครับทุกคน เห็นลูกไหมครับ นี่นะครับ นี่ เป็นส้มโอป่านะครับจะอยู่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับนี่ต้นใหญ่เลยนะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับอ่าตรงนี้ก็กินได้นะครับผลมันนะครับอาจจะฝาดฝาดนิดนึงนะครับเปรี้ยวแล้วก็ฝาดนะครับก็ไปยำก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ก็กินได้นะครับผมก็อร่อยอร่อยในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะมันมันติดอยู่ที่มันฝาดนะครับผมแต่ถ้าทำดีๆอร่อยก็โอเคนะครับผมแล้วก็ใบมันนะครับทุกคนฮะใบมันเราใช้แทนอ่า มะกรูดนะครับใบมะกรูดนะครับกลิ่นจะหอมนะฮะคล้ายๆกันเลยครับผมคล้ายๆใบมะกรูดเลยนะครับ นะครับ ใบนี้นะครับ นี่ครับทุกคนนะฮะ จะคล้ายๆใบมะกรูดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ กลิ่นหอมนะครับเอาไปยำทำยำนะครับ ลูกเยอะเลยนะครับข้างบนนะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนเราเข้าไปในป่านะครับ นี่ ของป่าก็มีเยอะนะตรงนี้นะฮะทุกคน นะครับ นี่ครับมีเห็ดนะครับผมแต่ว่าเห็ดนี้ อ่าขอดูก่อนนะครับ แต่ว่าเน่าแล้วนะครับอันนี้กินกินไม่ได้นะครับผม นะครับ แล้วก็มีต้นบุกนะครับทุกคนต้นบุก นี่นะฮะ บุกป่านะครับ ราคาดีมากเลยนะครับผมบุกตอนนี้นะฮะ ที่บ้านที่นี่ก็ปลูกกันเยอะเลยนะครับทุกคนนะฮะ ปลูกขายนะครับผมส่งไปทางส่งให้กับจีนนะครับทุกคน นะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามครับทุกคนนี่ก็คือต้นไทรนะฮะต้นไทรขึ้นบน ต้นไม้นะครับนี่นะครับสองต้นนะครับอันนี้ต้นไทรนะครับ นี่ขึ้นบนต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับอีกไม่นาน ต้นไทรต้นนี้ก็ จะ ควบคุมนะครับจะขึ้นแทนที่ต้นไม้ต้นนี้นะฮะ จะจับ ล้อมรอบจนกว่าต้นไม้ต้นนี้จะตายนะครับทุกคนนะฮะ นี่ก็เป็นกล้วยป่านะครับทุกคนฮะนี่มีลูกด้วยนะครับผม นี่นะฮะ แต่คนไม่ค่อยนิยมกินนะฮะ เพราะว่าเม็ดข้างในมันเยอะนะครับผมลูกลูกเล็กด้วยนะครับ แต่เราใช้ ปลีมันครับที่เอาไปแกงนะครับแล้วก็ หยวกกล้วยนะครับเอาไปแกงนะครับทุกคนนะฮะ นี่ ตอนนี้ผมกำลังหา เห็ดอยู่นะครับไม่รู้จะเจอไหมนะฮะ นี่ ลำธารเล็กๆนะฮะทุกคน สวยงามครับผม นี่นะครับต้นมีหนามตรงนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมที่สามารถกินใบกินใบอ่อนมันได้นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ น้ำเย็นๆฟังเสียงธรรมชาติครับทุกคน นะฮะ ลูกนี้อะไรครับผม เป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะฮะทุกคน ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น มีผักกูดด้วยนะครับนี่นะ ผักกูดนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนอีกนะครับทุกคนนะฮะ ก็จะเป็นต้นน้ำนะครับผม นะฮะ แต่ว่าทางมันจะ อ่า รกมากนะครับผมไม่มีทางขึ้นแล้วนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เดินขึ้นนะครับอาจจะเดินขึ้นถึงตรงนี้นะครับทุกคน นะฮะเดี๋ยวก็จะพา ทุกคนไปอีก มุมหนึ่งนะครับผมนะฮะ ไปอีกมุมหนึ่งของ ทุ่งนานะครับ นี่ ตรงนี้มีต้นไม้ล้มอยู่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน ลื่นๆนะครับ